เอาละครับจังหวะนี้กระโดดมาสับเป้งเข้าหัวเรียบร้อยครับผมโอมาช็อตสองครับโอ้โหเข้าหัวไปอีกแล้วช็อตสามก็โดนหัวไปอีกยังเคยครับ นี่ไงโดนลูกซองสับอีกเม็ดนึงโอ้โหดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมว่าไงช็อตนี้ช็อตนี้ก็โดนไปอีกครับ มาละเอาละผู้หญิงผู้สาวว่าไงโอ้โหผู้สาวหัวแตกครับผู้สาวก็ไม่เว้นนะครับคนเนี้ย
เฮ้ยโคตรเวอร์เฮ้ยคนดูคุณจะเวอร์ไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอยู่หัวใต้นี่อุ้ยอุ้ยเม็ดเดียว เนี่ยโดนหัวไปอีก โคตรเวอร์ นะครับผมจังหวะนี้ว่าไงครับเขาจะกระโดดยิงหัวหรือไม่นะครับจังหวะนี้ก็ไม่นะครับโอ้โหเรียบร้อยครับก็กระโดดยิงหัวเป็นทีมร้อยโอ้โหเต้นยิงหัวครับมันเกินไปครับโอ้โหมันก็โหดเกินบางทีอ่ะนะครับบ๊ายบายก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับที่ให้กำลังใจมาตลอดครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
เธอฉันได้รู้หรือเปล่า ที่ฉันจะทำต่อไปจากนี้ คือฉันจะฝืนแรงลมที่มี ต่อให้ต้องเจ็บเท่าไร จะขอ รอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอ รอต่อไป เมื่อได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป ฉัน